ผมจะเดี๋ยวผมถ่ายให้ <coughs> นี่ฮะผมขึ้นอย่างนั้นมา <coughs> มันเหนื่อยตรงเนี้ย ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ เหนื่อยครับโอ้ย เนี่ยฮะคนอื่น ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ขณะนี้เราก็อยู่ที่ เลคเฮฟเว่นรีสอร์ทนะครับกับสไลเดอร์ตัวใหญ่กับ Aru nutcha นี่ Aru nutcha ก็มาถึงแล้วโชคดีของเรามากนะครับระหว่างทาง ฝนตกตลอดเลย แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเราทานข้าวมื้อกลางวันกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ไปเล่นกัน นะครับว่าสนุกยังไงนะครับ อืมสไลเดอร์ใหญ่ยังไม่มีคนเล่นเลย นะฮะเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวได้จัดแน่นะครับ อืม เอานะครับ ตอนนี้เราเดินมาแล้วนะครับถึงห้องที่เราพักนะครับห้องแพดาเหลายี่สิบเอ็ดนะครับมากมายของเลฟเฮเว่นที่นี่ นะฮะนู่นนู่นนู่น โรงอาหารก็อยู่ฝั่งนู้น ที่เรานั่งกินข้าวอยู่นู้นนะฮะนู่นนู่นนู่น นู่นนะครับ นะ เดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปเล่น ก็ ช่วงเวลานี้ตอนนี้มันก็ บ่ายสามโมงนะครับก็มีเวลาเล่นอีกชั่วโมงครึ่งเพราะว่าสี่โมงครึ่ง เขาจะล่องแพเปียกนะครับ ประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะ นะครับนะ นะครับโอเค แล้วไงเดี๋ยวเจอกัน นี่ครับอาร์ตี้อยู่ข้างบนแล้ว อ่ะหนูอะไรนะชื่ออะไรนะลูกฮะ
นี่นะ
มีนาอ่ะหนูมีนาแล้วอ้วนตกลงชื่ออะไรเนี่ย
ครูค่ะ
ฮะภู
หนูไม่ขึ้นก็ได้
อ่ะหนูภู
หนูไม่ขึ้นก็ได้
อ่ะอยู่อยู่เป็นเพื่อนเยืนอ่ะขึ้นหลบไปก่อนอยู่แผ่นเดียวกันมันจม
อย่าดิ
เอาละฮะ
โยนโยน ป๊าป๊า
อ่ะ
โยนโยนขึ้นก่อน
เดี๋ยว เอาละฮะ โอ้ย ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับ อาร์ตี้จะเสี่ยงอาร์ตี้ลองพูดกันดิ อ่ะเร็ว
เอาไปดูหนู
เอ้ยไปเร็วดิเร็ว ไปก่อน
มันลงโดด
เร็วดิ
โดดอ่ะ
ไอ้ รออยู่
ไม่รู้วิธีโดด
ตี้อะตี้เร็วดิ ไปแล้ว
อ๋อลงตรงริมเหรอ
อ่ะริมไง พร้อมนะ หนึ่งสองสามอาร์ตี้มาแล้วโอ้โห ไอ้เร็ว
เป็นไงพี่ไอ้ ไม่ได้ตั้งตัวเป็นไง
โอ้ยตอนนี้เราวิ่งกูโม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 ง มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เออวิ่งมาวิ่งมานั่นแหละ ของอ้ำจะลงมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอ้ำ มาแล้วครับอ้ำอยู่แล้ว เค มาแล้ว ว้าว <laughs> โอ้โห อ่ะเดี๋ยว ผมจะลองดูบ้าง
ไม่ให้ลง
พรุ่งนี้เช้าให้ลงลูก
ด้านบนนะครับพร้อมแล้วลงได้เลยนะครับ ลงแล้วให้ออกด้านข้างทันทีนะครับ รับรับไปขึ้นด้านในนะครับในแพ
ผมขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวฝั่งนี้ว่างไหมเออฝั่งนู้นสอง
ครับขึ้นได้ทีละด้านด้านด้านละคนนะครับข้างละคนนะครับไม่ขึ้นซ้อนนะครับอันตรายครับผม
คน
นะ ขึ้นเลย
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นดูนะครับ
แพเปียกเรียบร้อยไหมครับแพเปียกหมดหรือยังครับแพเปียกเริ่มห้าโมงครับ นะ ตอนนี้เวลาห้าโมงห้านาทีนะครับเราเลย
เดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แค่มองตอนเดินขึ้นนี่น่าจะเหนื่อยแล้วนะ มาแล้วครับ พี่เขาขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราขึ้นตาม
ด้านบนพร้อมแล้วนะครับด้านบนพร้อมแล้วนะครับ ลงทีละลงทีละคนนะครับ สไลด์ลงแล้วนะครับว่ายน้ำออกด้านข้างเลยนะครับซ้ายออกซ้ายขวาออกขวานะครับ
เอาละครับ เดี๋ยว เรามาดูแล้วนะครับ ว่าลงเป็นยังไง ไป
เอาไว้ออกด้านข้างก่อนเลยครับ
โอ้โห กระแทกก้นน้ำปัก โอ้ยสุดดิโอ้ลง ลงมาแล้ว
เอาไว้ออกด้านข้างก่อนเลยครับ
ทัน โจใช่ป่ะเอาไม่ใช่ โจมาแล้ว เดี๋ยวลุงบอย อันนี้ลุงบอยเดี๋ยวสั่นเหรออย่าสั่นดิ อ่ะถือดีๆ
แรงเลยนะกูไม่ต้องผ่าตัดแล้วมันลูก อีปุ้ยกูไม่ไหว
นี่
นี่ดูก็รู้ว่ามันเจ็บ
อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำจ้าหมอ ถ่ายพี่อ้ำปะถ่ายพี่อ้ำปะ
พี่บอยได้ถ่ายปะวะ
ถ่าย เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน
ไม่พี่ซีเขาเอาเอาหน้าลงไง
มันได้พี่อ้ำ มันวะ
บอยเอาไม่มาดิลองก่อน
ไม่พา ผมจะเดี๋ยวผมถ่ายให้ <coughs> นี่ฮะผมขึ้นอย่างนี้มา <coughs> มันเหนื่อยตรงเนี้ย ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ฮะคุณอิน ไม่ไหวแล้วเหนื่อย พอแล้วครับ รอบสุดท้าย นะครับขณะนี้เราก็มุ่งหน้า ตอนเย็นนะครับขณะนี้ตอนเย็นเราก็ มา รับประทานอาหารมื้อเย็นนะครับนี่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะ นี่ฮะบรรยากาศตอนกลางคืนของ Left Heaven นะครับก็ สวยงามนะครับ ให้เห็นนะครับรอบๆมีล็อบบี้นะฮะ อ่า วันนี้เราก็มาแล้วที่โรงอาหารของที่นี่เพื่อจะมาทานข้าว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นกับข้าว ตอนกลางวันและตอนเย็นจะเป็นกับข้าว เป็นจานๆนะครับ ก็
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับข้าวเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับกับข้าวของเรา มื้อเย็นที่ทาง เลฟเฮเว่นจัดให้ก็จะมีต้มจืด ต้มยำ ผัดผัก ปลาทอดน้ำปลา ยำวุ้นเส้นแล้ว ผัดชูชีเหรออ่าโอเค นี่อารุ นะเมื่อกี้อารุเข้ามาปุ๊บจะนู่นจะเข้าไปที่ ล็อบบี้เคาน์เตอร์เอามิกกี้เมาส์ กับมินนี่แต่อารุก็ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับโอเค Happy birthday Happy
Happy birthday
Happy birthday to you เอาไอด้วยก็ได้มาเมื่อวานไอด้วยมาเออ
เป่าเลยอ๋อ
ไอด้วยเมื่อวานไงแหม
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากนะจ๊ะ รวยๆ happy ขอบคุณทุกคนค่ะ
ตัวเท่ากันเลย
อ่ะไอเอา
เอาดีนะ
เออเย้
อารมณ์เยอะไม่เอา
ครับวันนี้เราก็เช้าแล้วไปทานข้าวกับ Aru nutcha ไหนไหนนู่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 น โอ้กอดหมี บอกเขาเอากลับบ้านเลยไหม บอก
นักเรียนทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์ไปที่
นี่
สถานที่ใส่บาตรร่วมกันนะครับกับทางสอนนะครับเช้านี้เวลาแปดโมงยี่สิบนาทีนะครับจะมีตั้งเจ้ามาบิณฑบาตที่แดงนะครับส่งลูกนะครับก็จะร่วมใส่บาตรอาหารแห้งกันนะครับ
นี่กาแฟ นะครับปังโก ไข่ดาว นี่ฮะ เอาลูกลูกกินอะไรลูกปะปะปะแม่จ๋าตักให้
หากท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาติดต่อจองชุดใส่บาตรนะครับได้ที่
นี่นะครับ อ่า ข้าวเยอะเลย
เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับในราคาชุดละหกสิบบาทเป็นชุดข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ นะครับ งาน
ส่วนกิจกรรมต่างๆนี้นะครับทางเลเวรีสอร์ทนะครับได้
นี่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 ข้าวต้มกินข้าวต้มปะ
ร่วมกับทางวัดนะครับก็จะมีกิจกรรมใส่บาตร
นี่ ปะหาที่นั่งเราหาที่นั่งกัน โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตอนนี้เราอยู่ ตาเด็ก <laughs> เดี๋ยวอาลุ อาลุมาเลยลุมา สาเด็กครับ ดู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 โอ้ยติดกระติกกระติกโอ้ มากันหมดแล้วครับมากันหมดแล้วครับ มากันเดี๋ยวใครตะลุยด่าน ไล่แต่ตรงนี้ขึ้นไปนั่น ไปยัง
Let's go.
เราจะฝ่าด่านไปตรงนี้นะครับ มีทีมก็คือพี่ไอ อาร์ตี้และน้องกัจจังพร้อมยัง พร้อมแล้วลุย ลุยก่อนเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยว แล้วลาบอยจะไปได้ไหมเนี่ย กัดไปก่อน ขึ้นไปก่อนเลย ลุงบอยจะนำก่อนแล้วไป ไปแล้วครับ ด่านที่สอง
มา
เดี๋ยว เอาละ ผ่านไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งผ่านด่านสองก่อน โอ้ย ขวาครับ เด็กๆตามมาครับ เอา ไปถึงไหนกันแล้วโอ้ย ไปได้ไหมอามา ครับ ตาบอยล่วงไปแล้ว เหลือกัดครับกัดไปแล้วครับ กัดไปได้ เฮียตี้ตามมา กัดข้ามมาแล้ว ดัดข้ามมาได้แล้วครับ ไปแล้วครับ เกียร์ที่ เดี๋ยว พี่ไอ จะอาร์ตี้ โอ้ย เดี๋ยวพักก่อน พี่ไอไม่ไหวแล้ว นี่เรา ฝ่ามาสองด่านสามด่านหอบแล้ว เอ้า อูด่านต่อไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขวา อ้าวพี่เขาล่วงไปแล้วไอ้ล่วงไปแล้ว เบียตี้ครับ โอ้พี่ตี้ผ่านไปแล้ว เหลือ ผม จะรอดไหม ไม่รอดว่ะ ไม่รอด น้ำหนักตัวเยอะ ไม่ผ่าน กัดขึ้นได้ไหม เอาละครับไอ้ช่วย กัด รอก่อน กัดขึ้นไปแล้วครับ โอ้โอ้ อันใหญ่ เดี๋ยวเราข้ามไปปุ๊บแล้วก็ไปออกสะพานใหญ่นู่นเลย ได้ไหมนั่นน่ะ มันมีทางขึ้นไหมทางนู้นน่ะ โอ้ลูกบอลไปยาก มีแต่โดดจากสะพานนั่นมาลูกบอลแล้วมาตรงนี้เพื่อจะมาสะพานนี้ โดยหลักความจริงใช่ไหม อาร์ตี้ไปแล้วก็ตามไป พี่ไอ ก็ตามไป ไปไปไป
สีน้ำข้างล่างเป็นไงบ้างคะ
สีน้ำเขียวค่ะ
น้ำ
เอากันหล่นไปแล้วครับ
ได้หรือเปล่าขึ้นไม่ได้อ่ะ
อาร์ตี้ขึ้นไปสำเร็จหนึ่งคน กัดจะตามไป ท่าทางฮะกัดจะหมดแรง อาว่ายผ่าน หนึ่งคน ตามน้องไอซ์ ไว้ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นสไลเดอร์หรือว่าปีน นะอันนี้สไลด์มา ไปแล้วครับวับ มาแล้ว ยังได้คะแนนเท่ากัน นี่ที่ใช้ฉลาดครับ ดึงบ้านบอลเข้ามาครับ แล้วก็ปีนข้ามไป เดี๋ยวบอยไปฝั่งนู้น เจขึ้นไปฝั่งนู้น กัดจะลองดู กัดสั่นนิดๆแล้วครับ แล้วใครไปจับนั่นได้ กัดผ่านไปแล้วเอาละครับกัดจะมีคะแนนนำโด่งนะครับถ้าผ่านมา คะแนนนำพี่คะแนนเท่าพี่ตี้ อ๋อแต่ว่าตรงนั้นผ่านไม่ได้ โอ้แล้ว มีจิตเอาแล้วผ่านแล้ว น้องกัดผ่านแล้วเหลือนิดเดียว นิดเดียว โอ้โหผ่านมาแล้วถ้าชนะแต่จะปีนได้ไหม คิดว่าได้ไหม เรามาดูน้องกัด ถ้าผ่านไม่ได้ จีนคิดว่าปีนไม่ได้แนะนำโดดลงมา แล้วข้ามไปฝั่งนู้น อ๋อกัดได้ครับกัดฉลาดอยู่ โอ้โห ดูน้องกัด มาแล้ว โอ้โหสุดยอด พี่ไอ้ครับ หนูน้องกัดมาแล้วครับ สัมภาษณ์น้องกัดเป็นไงครับ
ก็มันก็โอเคอยู่
โอเคฮะพี่อาร์ตี้ปากสั่นครับพี่ไอ้ตอนนี้คะแนนนี่อยู่อันดับสามนะครับ นับหนึ่งสองและสามอ่ะสไลเดอร์ครับ ใครก่อน
บอยก่อนเลยลงมา
ถ้าใครจับได้ถือว่าได้คะแนนเพิ่ม
โห ก็คือจับแล้วแบบ จับเลย
เออฮิว ไม่มีทาง แล้วมันจะทำเพื่ออะไรวะเนี่ย มีใครจับได้บ้างไหม
ก็คือสไลด์ลงไปแล้วจับแล้วก็
โอ้โหมันจะไม่ได้
ไม่ได้อ่ะแขน
อะมาทีละคนใครก่อนครับ
ก่อนเลยลงมาลงมาเสียภาพไปก่อนเลย
ลุงบอยครับ ลุงบอยก่อนนะมา ไปปุ๊บ นะครับ คนต่อไป มาสามคนพร้อมกัน หนึ่งสองสาม ว้าว
แก้ว
อ่ะไปไปไปข้ามไปฝั่งนู้น ครับ
ไปดีดีดี
อาร์ตี้ยอมพี่อาร์ตี้ยอม พี่ไอจะลองไหม พี่ไอกับกัดจะลองไหม อ่าอ่ะรู้ละ อาร์ตี้ไปดูน้องดิ พี่ไอกระโดดแล้วโดดยัง มีทำสมาธินิดนึง แล้วนางหนึ่งสองกระโดดสูงสูง เร็วสิรออยู่ หนึ่ง สอง สาม ปฏิโท อ่ะหนึ่งสองสาม ไปแล้ว อ่ะนี่นะครับเราก็มาเที่ยวที่เลคเฮเว่นก็หอมปากหอมคอนะครับ ก็สนุกสนาน
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ สนุกเหนื่อยไหม
ไง
นี่นะครับ รอบๆของเลคเฮเว่นที่เราพักนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหม ห้องจัดว่าปานกลางนะครับ ความสะอาด อาหารการกินก็กลางๆครับเอ่อเรื่องของเล่นเรื่องเอ่อความสะดวกสบาย แต่ว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะฮะเทียบราคาที่มาพักกับเลคเฮเว่นก็โอเคอยู่นะครับ ก็สนใจจะมาพักก็ไม่แพงผมจองอยู่ประมาณ พันสามร้อย นะครับก็พักบนแพเลยนะฮะคนละ พันสามร้อย นะฮะโอเคนะครับคลิป Aru nutcha วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับสนุกสนานมากยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอาวันนี้ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
บายบาย
จบจุ๊บ
จินจะเดียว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 
<laughs> อืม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 เนอะ
เดียว เดียวเดียวเดียวเดี
<laughs> โอเค
ยว